สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับมื้อนี้เอาทีลามีแนวกินแซ่บๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งนำอีกแล้วครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ครับ <laughs> ก็สิบ่ได้ถ่ายให้กินครับเพราะว่าทีมงานอยู่ครบทีม พื้นที่มันแคบครับบ่สามารถที่ถ่ายทำกินได้ก็สิถ่ายทำแต่อาหารมายั่วๆมาให้พี่น้องได้เบิ่ง <laughs> มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยเบิ่งแต่น้ำจิ้มก็สิพอเดาได้เนาะพี่น้องว่าเป็นอิหยังมื้อนี้ครับ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งเด้อตามไปเลยครับว่ามีหยังแน่ครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับ หลังจากหวยออกแล้ว <laughs> โอ้ยเนาะอืมบ่ถือกติจัดคือเก่าแนวคิดอยากคิดแซ่บพี่น้อง อืมตามภาษาคนทำงานเนาะเลิกงานมาแล้วเงินเดือนออกใหม่ๆก็สิมาจัดการประมาณนี้ครับพี่น้องครับ อืมเดี๋ยวนี้น้ำจิ้มเด้อทายน้ำจิ้มไปเบิ่งก่อนเป็นน้ำจิ้มก่อนครับพี่น้องครับ <laughs> ต่อไปก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องครับ นี่บ่ประมาณนะครับนี่ครับโอ้ยกุ้ง กุ้งไอ้ลวกเนาะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ทีมงานเพิ่นว่ามีพิเศษแน่นอนพะนะทีมงานมาจากต่างจังหวัดมาก็มาจัดเต็มคือเก่าครับพี่น้องครับเอาสู่ภาคปกติ <laughs> แล้วก็สิมีเนี่ยครับพี่น้องครับโอ้โหปลาทูปลาทูปลาฝ้ายทู <laughs> ปลาฝ้ายทู่กับปลาทู่หาโตพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะเอาตามนั้นล่ะเนาะอืมปลาทู่นั่นละมีหาโตพี่น้องก็เป็นปลาฝ้ายทู่ <laughs> แล้วก็จะมีน้ำในนี้น้ำครับพี่น้องผักผักผักนี่เหมาสวนเหมาตลาดมาเลยพี่น้องมึงเนี่ยโอ้ยมาเด้อมาแซ่บๆนำกันพี่น้องครับทั้งทีมงานเพิ่นก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มีเสียงดังแน่เด้อพี่น้องเด้ออืมอืมแล้วก็มีเสียงดังกุลุกลักดีครับ มีเส้นขนมจีนนำครับพี่น้องครับขอบคุณขอบคุณนี่ครับพี่น้องโอ้ยอ่อนซ่อนหลายมาแซ่บๆนำกันเด้อครับเอาเวลามื้อนี้ครับพี่น้องของเอาที่ลานี่มันขึ้นอยู่กับสถานที่ <laughs> ก็สิบ่ได้ถ่ายกินดอกเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ถ่ายกินให้เบิ่งดอกก็สิเอาเป็นอาหารรวมๆว่าประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะของช่องอาศิลา JB Channel ก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้องจังซี่ล่ะเห็นบ่โอ้ยถ่ายเบิ่งโดยรวมพี่น้อง มาเด้อมาแซ่บๆนำกันสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ อืมในมือทำงาน <laughs> มือหยุด มือหยุด แต่ว่าเป็นมือทำงาน <laughs> เออ ของหน่วยงานราชการพี่น้องเพิ่นบ่ได้หยุดเพิ่นเป็นมื้อหยุดแต่พวกเอกชนหยังเพิ่นเพิ่นหยุดอยู่ แต่หน่วยงานราชการเพิ่นบ่ได้หยุดพี่น้อง โอ้ยเนาะออดซ่อนหลายเนาะโอ้ยมาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ของช่องเอาทีลาก็สิประมาณนี้พี่น้องเนาะ อืม สุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับ ข้าวปุ้น ผักสดๆมาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่อนซ่อนหลายครับ เอาสำหรับคลิปนี้เอาทีลาบ่มีหยังหลายได้ก็สิถ่ายเบิ่งสิล่ะครับ พี่น้อง สำหรับกับข้าวแซ่บๆเนาะบ่ได้ถ่ายกินให้เบิ่งดอก อืมพื้นที่บ่พอมื้อนี้มาครบทีมชุดใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยทีมงานน้องเอาทีลาชุดใหญ่มาบ่มีหม่องสิว่างหยังเลย <laughs> ก็สิเอาประมาณนี้พี่น้องเนาะเอามาแซ่บๆนำกันเด้อ เอฟ ซี สุผู้สุคนก็ฝากขอบคุณหลายๆได้ห้าร้อยแน่แล้วล่ะอืม ที่ผู้เพิ่นเป็นกำลังใจให้เนาะ ก็เฮ็ดมาโดนแล้วล่ะแต่ว่าก็สิก็ก็ ยังบ่มี เอฟ ซี หลักเนาะก็สิค่อยเป็นค่อยไปพี่น้องก็ฝาก ผู้ใดเข้ามาพ้อมาเห็นแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้นำเด้อกดแชร์ กดไลค์กดติดตามกด Subscribe นั่นล่ะกดกระดิ่งนั่นล่ะให้นำแน่ <laughs> พอได้เป็นกำลังใจให้กันครับพี่น้องครับ เออช่องของเอาติลาก็เปิดมาโดนแล้วล่ะแต่ว่าหันยังบ่ทันไปฮอดสายอยู่ก็ได้เครื่องหนึงก็ดีใจเลยดีใจหลายแล้วล่ะครับพี่น้องครับ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ อืม แล้วก็ผู้เพิ่น อั่นกดมา เป็นกำลังใจเอาเอาก็สิพยายามค่อยๆติดตามกลับเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าติดตามกลับทันทีมันก็มีมีมีผลน่ะนะ เอาก็สิค่อยๆทยอยเด้อพี่น้องเด้ออาจสิช้าแหน่ เดี๋ยวจะว่ากันแต่ว่าก็รับรองว่าทุกคนสิได้รับ ไอ้คอมเมนต์ของเอาสุผู้สุคนและในคลิปของแต่ละคนเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับช่วงนี้ช่วงนี้ครับพี่น้องขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อ สวัสดีครับ